ต่อมาเป็นการจำแนกประเภทของสารนะ อืม ซึ่งการประเภทจำแนกของสารเนี่ย เราก็จะใช้เป็นเกณฑ์อยู่สองอย่างด้วยกัน ก็คือใช้สถานะเป็นเกณฑ์กับใช้เนื้อสารเป็นเกณฑ์ถูกปะอ่ะทีนี้เรามาพิจารณาที่การใช้สถานะเป็นเกณฑ์กันก่อน เราดูรูปทางขวามือประกอบด้วยนะ โอเค ทีนี้เรามาดูอันแรกก็คือของแข็งใช่ไหมของแข็ง solid ก็คือแน่ๆเลยว่าของแข็งเนี่ยมันก็เป็นรูปร่างคงที่ถูกปะมีรูปร่างเฉพาะตัวถูกไหมเพราะว่าอะไรดูจากรูปนี้นี่รูปทางขวามือนี่รูปนี้ ก็จะเห็นว่าอะไรอนุภาคใช่ปะมันเรียงชิดติดกันเลยถูกไหมอ่ามันไม่มีการแบบอัดแน่นอย่างเป็นระเบียบเลยถูกปะเคลื่อนที่ก็ได้น้อยมากทำให้รูปร่างของมันค่อนข้างคงที่ถูกปะ อืมแล้วก็พอรูปร่างคงที่เนี่ยแน่นอนว่าสิ่งที่ตามมาเลยก็คืออะไร มันก็จะมีปริมาตรที่คงที่ด้วยอ่ะก็จะเขียนว่า V คงที่ อืม ต่อมาของเหลวของเหลวเนี่ยรูปร่างของมันก็แน่นอนว่าจะเปลี่ยนไปตามภาชนะที่บรรจุ V ปริมาตรของมันก็จะไม่ได้คงที่ถูกปะเพราะมันก็จะเปลี่ยนไปตามเอ่อภาชนะนั้นๆก็เลยเขียนว่า V ไม่คงที่ อ่า ซึ่งถามว่าของเหลวเนี่ยมันเป็นลักษณะสารไหลได้ใช่ปะแล้วเรามาดูอนุภาคก็คืออนุภาคเนี่ยก็คือมันไม่ได้ยึดติดกันแน่นเหมือนของแข็งมันมีสามารถเคลื่อนที่ได้เล็กน้อยถูกปะก็คือมีระยะห่างระหว่างกันมันสามารถเคลื่อนที่ได้ไง เพราะว่ามันก็คือเหมือนกับอนุภาคเนี่ยมันอยู่ห่างกันมากกว่าของแข็งนะอ่ะต่อมาสุดท้ายแล้วก็คือแก๊สแก๊สเนี่ยเป็นอนุภาคที่ฟุ้งกระจายเลยก็คือเป็นแบบว่าสามารถเคลื่อนที่แบบตามภาชนะได้ถ้ามีภาชนะปิดก็สามารถเคลื่อนที่อยู่ในภาชนะได้ถูกปะแต่ถ้าไม่ภาชนะปิดมันก็จะเคลื่อนที่ฟุ้งกระจายไปเลยถูกไหมแบบไร้ทิศทางด้วยถูกปะซึ่งแน่นอนดูจากรูปนี้ก็จะเห็นเลยว่าอนุภาคของแก๊สเนี่ยมันสามารถชนกันได้ใช่ปะเพราะมันมีระยะห่างกันมากกว่าทั้งของแข็งและของเหลวเลยมันก็สามารถเคลื่อนที่ไปได้อย่างรวดเร็วตลอดเวลาเลยถูกไหมอืมโอเค ต่อมานะอันที่สองไปก็คือการใช้เนื้อสารเป็นเกณฑ์อ่า โอเคแน่นอนว่าการใช้เนื้อสารเป็นเกณฑ์เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยสองอย่างอ่ะก็คือทั้ง สารเนื้อเดียวและสารเนื้อผสม อืมทีนี้พี่ขอพิจารณาที่สารเนื้อเดียวก่อนเนาะ อ่ะสารเนื้อเดียวแน่นอนเลยว่าความหมายของมันก็ค่อนข้างตรงที่อยู่แล้วเนาะเพราะเราจะมองเห็นมันเป็นเนื้อเดียวกันก็คือหรืออาจจะเป็นสีเดียวกันหมดอย่างเช่นนี่น้ำเราก็เห็นว่ามันก็ใสเหมือนกันหมดเลยถูกปะเนี่ยอ่ะอันนี้ก็เรียกว่าสารเนื้อเดียว อ่ะ เพราะมันอาจจะมีกลิ่นเหมือนกันหมดแล้วก็ถ้าเราทดสอบสมบัติเนี่ยสมบัติก็ต้องเป็นสมบัติเดียวกันหมดอันนี้เขาจะเรียกว่าสารเนื้อเดียวซึ่งแน่นอนว่าสารเนื้อเดียวก็จะประกอบไปด้วย อะไรบ้างประกอบไปด้วยสารบริสุทธิ์ธาตุ สารประกอบและสารละลายอ่ะเราจะมาอธิบายทีละอันกันนะ อืม สารบริสุทธิ์เนี่ยก็คือเป็นการประกอบด้วยสารเพียงอย่างเดียวก็คือเป็นสารอย่างเดียวที่ไม่ได้มีการนำผสม อืม ต่อมาเนี่ยข้างในของมันก็จะมีธาตุและสารประกอบใช่ปะ ธาตุอ่ะก็คือเป็นการประกอบด้วยอะตอมเพียงชนิดเดียว อ่ะ อย่างเช่นตัวอย่างของมันก็คือ ออกซิเจน อ่ะ โอโซน แล้วน้องๆอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วทำไมมันมีสองหรือสามโมเลกุลอย่างนี้ มันถือว่าเป็นธาตุเหรอคะพี่แน่นอนว่ามันยังเป็นธาตุ เพราะว่าธาตุเนี่ยเราพิจารณาจากชนิด ไม่ได้พิจารณาจากจำนวนโมเลกุลที่มันมี อย่างเช่นอย่างอันเนี้ยมันเป็นแค่ออกซิเจน มันเป็นธาตุชนิดเดียวถูกไหม เราก็จะจัดว่ามันคือธาตุ อ่ะ ต่อมาสารประกอบเนี่ย ก็อย่างเช่นที่เรารู้จักกันง่ายเลยก็คือน้ำก็คือ เอช ทู โอ ใช่ปะ เราก็เห็นแล้วว่ามันก็คือประกอบด้วยอะไรบ้าง ไฮโดรเจนใช่ไหม ไฮโดรเจนสองโมเลกุลใช่ปะ แล้วก็มีออกซิเจนอีกหนึ่งโมเลกุลถูกปะ อ่า แสดงว่ามันเกิดจากธาตุกี่ชนิดสองชนิดใช่ไหม ระหว่างออกซิเจนกับไฮโดรเจนถูกปะ รวมตัวกันไป มันก็เลยเรียกว่าสารประกอบ อ่ะ ส่วนสารละลายนะก็คือสารบริสุทธิ์ใช่ปะ ที่รวมกันตั้งแต่สองชนิดขึ้นไป อืม มันก็จะกลายเป็น อ่า สารละลายนั่นเอง โอเค ต่อมาคือสารเนื้อผสม ซึ่งสารเนื้อผสมเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยคอลอยด์กับสารแขวนลอยอ่ะ นี่คือคอลอยด์ สารแขวนลอย ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยรู้เนาะว่าคอลอยด์กับสารแขวนลอยเนี่ยมันต่างกันยังไง ก็พี่จะอธิบายให้ฟังนะ อืม คือสาร เอ่อ ต้องเริ่มจากสารเนื้อผสมก่อนเนาะ เพราะว่า สาร เพราะว่าสารเนื้อผสมประกอบไปด้วยคอลอยด์กับสารแขวนลอยถูกปะ สารเนื้อผสมแน่นอนว่าก็คือสารที่เรามองไม่เห็นเป็นเนื้อเดียว อาจจะมีอนุภาคอื่นเจือปนด้วย อาจจะมีหลายสีหลายองค์ประกอบหลายรสชาติ เช่นอาจจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหรืออาหารก็ได้ที่เราทำมา มันก็ต้องมีหลายองค์ประกอบถูกปะ อ่ะ อันนี้เขาก็จะเรียกว่าสารเนื้อผสม เพราะว่าเราก็จะไม่ได้มองมันเห็นเป็นเนื้อเดียวกันแล้วถูกไหม อ่ะ ทีนี้มาคอลอยด์กับแขวนลอยกันบ้าง คอลอยด์เนี่ยแน่นอนว่าลักษณะที่เราจะสังเกตได้ชัดๆเลยก็คือลักษณะโมเลกุล มันจะไม่เป็นตะกอนเลย อืม แต่ว่าเราเมื่อเราผ่านลำแสงเข้าไปเนี่ยจะเกิดการกระเจิง ทำให้เราเห็นลำแสงอย่างชัดเจนมากขึ้น ก็ดูภาพทางขวามือเนี่ยประกอบได้นะ ซึ่งเราจะเรียกปรากฏการณ์เนี่ยว่าปรากฏการณ์ทินดอล นี่ปรากฏการณ์ทินดอล ก็คือ Tyndall effect นั่นเอง มีการเคลื่อนที่ของอนุภาคแบบบราวน์ก็คือการเคลื่อนที่แบบสุ่ม โดยการชนไปมาระหว่างอนุภาค เช่นน้ำนม น้ำกะทิ โฟม ฝุ่น หรือหมอกนะ ซึ่งคอลอยด์เนี่ยมันก็จะมีประเภทประเภทของมันนะแยกย่อยไปอีก อย่างเช่น เอ่อ คอลอยด์ประเภท emulsion อ่ะ ถ้าผู้หญิงหลายๆคนก็อาจจะคุ้นๆอยู่ว่า emulsion เนาะ อย่างเช่นอาจจะอยู่ในเครื่องสำอางที่เป็นพวก cleansing อะไรอย่างงี้ใช่ไหม ที่ผสมระหว่างน้ำกับน้ำมันใช่ปะ อ่ะ ซึ่งมันก็จะพบบ่อยในชีวิตประจำวันมากๆเลย เพราะว่ามันเกิดจากอนุภาคของของเหลวเนี่ยที่มันไม่รวมเป็นเนื้อเดียวกัน กระจายอยู่ในตัวกลางของของเหลว แต่ว่าเวลาเราจะใช้เป็นผลิตภัณฑ์จริงๆอ่ะ ก็ควรจะทำให้ถูกรวมตัวกันถูกปะ ดังนั้นอ่ะสิ่งที่มารวมตัวกันให้มันประสานกันได้เนี่ย เรียกว่า emulsifier นั่นเอง ยกตัวอย่างอย่างเช่นน้ำสลัดอ่ะหลายๆคนก็เคยกินน้ำสลัดใช่ปะน้ำสลัดมันก็จะประกอบด้วยอะไรบ้างพวก ส่วนประกอบของมันก็จะเป็นพวกน้ำมันพืชใช่ปะกับน้ำส้มสายชูถูกไหมซึ่งหลายๆคนก็สงสัยแน่ๆว่าเอ๊ะน้ำมันกับน้ำมันจะรวมกันได้ไงมันก็ต้องแยกชั้นสิแต่ว่าเวลาเราเห็นน้ำน้ำสลัดในตลาดหรือว่าในห้างเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันเป็นเนื้อเดียวกันใช่ปะก็เพราะว่ามันมีตัวประสานหรือว่าตัว emulsifier นั่นเองก็คือไข่แดงนั่นเอง เขาใส่ไข่แดงลงไปนะคะเพื่อผสมกับน้ำมันพืชและน้ำส้มสายชูซึ่งจะรวมกันเป็นน้ำสลัดนั่นเองนะต่อมาเช่นการขจัดคราบไขมันออกจากเสื้อผ้าคือเป็นไขมันกับน้ำถูกปะเราก็เลยต้องใช้ผงซักฟอกเป็นตัวประสานเพื่อทำให้มันสามารถรวมกันได้ถูกปะอ่า อันนี้ก็คือเป็นคอลอยประเภท emulsion นะ โอเค ต่อไปนะคะก็คือสารแขวนลอยซึ่งสารแขวนลอยเนี่ยพี่ว่าเด็กๆหลายๆคนก็คงเคยได้ยินบ้างแล้วเนาะซึ่งมันสามารถมองเห็นสารผสมค่อนข้างชัดเจนเพราะว่ามันจะมีอะไรอาจจะมีตะกอนเมื่อเวลาเราตั้งทิ้งไว้ไม่ว่าจะเป็นน้ำโคลนน้ำอบหรือสารผสมต่างๆใช่ปะอ่ะโอเค ทีนี้เดี๋ยวพี่จะมาสรุปภาพรวมให้อีกทีหนึ่งนะ แน่นอนว่าอ่ะพี่ขอแบ่งฝั่งไปฝั่งซ้ายก่อนฝั่งซ้ายก็คือสารเนื้อเดียวสารเนื้อเดียวก็คือมองเห็นเป็นเนื้อเดียวกันใช่ไหมใช้สีดำเดียวเนาะ มองเห็น เป็น เนื้อเดียว ซึ่งมันก็จะประกอบไปด้วยสารบริสุทธิ์ กับสารละลายอ่าสารบริสุทธิ์กับสารละลายก็คือสารบริสุทธิ์ก็คือประกอบด้วยสารเพียงอย่างเดียวถูกไหม อ่ะมันก็จะมีทั้งธาตุและสารประกอบธาตุเช่นอะไรออกซิเจนอ่ะไนโตรเจนอ่ะและสารประกอบก็คือเป็นธาตุที่รวมกันตั้งแต่สองชนิดขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นน้ำ เอช ทู โอ ที่ประกอบด้วยไฮโดรเจนกับออกซิเจนหรือน้ำตาลทรายที่เรากินอยู่ทุกวันเนี่ยก็คือ ซี สิบสอง เอช ยี่สิบสอง โอ สิบเอ็ด อ่าอันนี้ก็เรียกว่าสารประกอบเพราะประกอบด้วยคาร์บอนไฮโดรเจนและออกซิเจนเนาะอันนี้ประกอบด้วยธาตุสามชนิดก็เลยรวมกันเป็นสารประกอบ ส่วนมาฝั่งขวาสารเนื้อผสมแน่นอน เนื้อผสมก็คือเกิดการผสมกันถูกปะแน่นอนว่ามันก็มองไม่เห็นเป็นเนื้อเดียวก็คืออาจจะจดได้ว่ามีหลายองค์ประกอบ อืมแบบนี้ อืม ซึ่งมันก็จะประกอบไปด้วยคอลอยกับสารแขวนลอยถูกไหมอ่ะทีนี้คอลอยก็คืออืมเป็นลักษณะขวม ขุ่นมัวเนาะขุ่นมัว ไม่มีตะกอน ตัวอย่างของคอลลอยด์คืออะไรคะ ก็คือคอลลอยด์ประเภทไหน ประเภท emulsion เนาะ พี่ขอเขียนภาษาอังกฤษนะคะ อ่า emulsion อ่ะ ต่อมาสารแขวนลอยก็คือมีตะกอนเกิดขึ้น อืม โอเค อ่า เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ก็คือเป็นสารแผนผังของสารให้น้องๆดูนะ อืม โอเค ต่อมาเดี๋ยวพี่จะไปที่หัวข้อต่อไปเลยก็คือ กระบวนการแยกสารนั่นเอง